ทำไมหม่ามีเหมือนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยมามีนั่นมันซอมบี้
มาแล้วเหรอเฮ้ยหนีหนีแล้ววิ่งหนี
นี่ นี่ไปเอารถกันเลย
ไอ้วิ่งหนีเลยเด็กๆ
หนูดีมันด้วยจ้า
พี่ดีวันนี้หม่ามีอ่ะพาพี่ดีมาเที่ยวดูสิ โอ้โหบรรยากาศเป็นไงพี่ดี
สนุก
บรรยากาศดีมากเลยดูสิเดี๋ยววันนี้นะหม่ามีอ่ะจะพาพี่ดีน่ะปั่นเรือเป็ดด้วยพี่ดีเคยปั่นหรือยังเรือเป็ด
ชื่อ โอเค ไม่เคย
ยังไม่เคยปั่นใช่ไหม
มามีหนูอยากเล่นอันนี้เว็บเซอะไรก็เซราบิส
โอ้ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรล่ะพูดยังไม่รู้เรื่องเลย
มันเป็นไอสีดำๆแล้วให้เราขี่อ่ะ
อ๋ออืมคล้ายๆสกูตเตอร์ใช่ไหมสกูตเตอร์ไฟฟ้าโอเคเดี๋ยววันนี้พี่ดีจะขี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าพี่ดีเดี๋ยวก่อนทำไมหม่ามีเหมือนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยมามีนั่นมันซอมบี้
แย่แล้วพี่ดีนี่มันซอมบี้นี่นาเฮ้ยซอมบี้มาอยู่ที่นี่ได้ไงเรากำลังจะมาเที่ยวมาปั่นเรือเป็ด
ป้ามามีหรือว่าเรา ต้องเขียนนั้นหนี
เฮ้ยถ้าเราอะหลบซอมบี้อะถ้าเราเดินไปเดินมาแล้วก็วิ่งหนียังไงอะก็หนีซอมบี้ไม่พ้น่
ใช
พี่ดีต้องหนียังไงนะ
ใช่อันนั้น
พี่ดีต้องขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่
ใช่
จะเอาหัวบอดก็ได้แต่หัวบอดเนี่ยมันอันตราย
หรอพี่นายจะขึ้น
ใช่ปะ
hoverboard เหรอพี่นายจะหนียังไงหรือปั่นเรือเป็ด
อืมปั่นแบบพี่ดี
แบบพี่ดีขุนเขาล่ะขุนเขาเป็น baby ขุนเขาต้องปั่นเรือเป็ดหนีซอมบี้หรือเปล่า ใช่แล้วทุกคนแย่แล้วตอนนี้เรามาเที่ยวอยู่เฉยๆซอมบี้ก็ทั่วเมืองเลยถ้าอย่างนั้นน่ะเราอะ
มาแล้วมาแม่
มาแล้วเหรอเฮ้ยหนีหนีแล้ววิ่งหนี
นี่ นี่ไปเอารถกันเลย
ไอ้วิ่งหนีเลยเด็กๆ โอ้โห แล้วตอนนี้นะพี่ดีก็มีอุปกรณ์ตัวช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเขาเรียกว่าเซกเวย์นะทุกคนดูสิเนี่ยแหละเราอ่ะจะหนีซอมบี้ได้ถ้าเราเดินธรรมดาน่ะยังไงอ่ะก็หนีไม่พ้นแน่นอน
มามีเดินไม่ทันนะ
อุ้ยใช่แล้วบอมี่ก็พยายามให้ทันพี่ดีอยู่เนี่ยดูสิโอ้โหเป็นไงพี่ดีเร็วไหม
ไม่เมื่อยเลยสบายมาก
ไม่เมื่อยเลยชิลเลยเหรอไหนบ๊ายบายได้ไหมเนี่ยโอ้โหหลังตรงเลยเนี่ยอย่างนี้ต้อง
หนูอยากขี่อ่ะ
พี่หมิงอยากขี่ใช่ไหมเนี่ยเขาจะต้องให้ ร้อยสามสิบขึ้นไปเพราะฉะนั้นพี่หมิงต้องกินนมวันละเยอะๆวันละกี่กล่องดีตอนนี้พี่ดีกินวันละห้ากล่อง
สี่กล่อง
เออพี่หมิงต้องกินนมวันละสี่กล่องแล้วพี่หมิงก็จะตัวสูงเหมือนพี่ดีนะเพราะว่าเขาจะให้ขึ้นได้เราต้องสูงร้อยสามสิบ โอ้โหตอนนี้พี่หมิงตามไม่ทันแล้วเนี่ยอุ้ยพี่ดีเร็วมากเลย
แต่หนูวิ่งเร็วนะ
เฮ้ยพี่ดีพี่ดีพี่ดีหยุดก่อนพี่ดีหยุดก่อนวันนี้ได้ยินเหมือนเสียงซอมบี้เลยเฮ้ยเอายังไงดีอะ
เร็วๆสิ
เออรีบมาเลยตอนเนี้ย
พี่อยากกับพี่พี่
อุ้ยมาเลยพี่ดีถ้างั้นน่ะ ไปแล้วนะ โอ้โหพี่ดีตอนนี้อะซอมบี้อะมันวิ่งตามพี่ดีไม่ทันแล้วอะอุ้ยมันเร็วมากเลยเซกเวย์อะ เร็วมากโอ้โหสายได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยน้องไนล์เนี่ยน้องไนล์เดินมาเนี่ยน้องไนล์อ่ะไม่ทันซอมบี้แน่ๆเลยใช่ไหม ใช่ไหมเมื่อกี้เจอซอมบี้ไหมคุณเขา
เดี๋ยวเราต้องใช้เหยียบปัน
เฮ้ยต้องใช้เรือปั่นถ้างั้นน่ะเราต้องไปตามหาเรือปั่นแล้วคุณอุ้ยตอนนี้น้องไนล์กับขุนเขาอ่ะหนีซอมบี้ไม่ทันแล้วอ่ะเฮ้ยอะไร
เดี๋ยวประมาณนี้ต้องย
ไปตามหาเรือปั่นกันขุนเขา อุ้ยแล้วตอนนี้เด็กๆทุกคนอ่ะก็กำลังวิ่งหนีซอมบี้ อุ้ยเหมือนเด็กๆจะเจออะไรแล้วนะ เหมือนได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้อีกแล้ว อุ้ยแล้วตอนนี้ป๊าป๊าก็ได้ตัวช่วยอีกแล้วหนีซอมบี้ แต่เหมือนซอมบี้มันจะมาใกล้ป๊าแล้วนะเนี่ย
อันนี้ไม่ไม่ใช่อะไรนะ
ป๊า
มันจะล้ม
ป้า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 จะลงป้าหยุดป้าหยุดอย่าแกว่งอย่าแกว่งไปแกว่งมาถ้าป้าจะลง
อุ้ย โอ้โห
แล้วป้าจับจับ
นี่ตัวช่วยของเราวันนี้จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยพี่ดีซอมบี้วิ่งมาแล้วว่ะไล่ตามเราแล้วอุ้ยพี่ดีเร็วมากเลยโอ้โห โอ้โห พี่ดีไปเร็วมากเลยทุกคนดูสิตอนนี้เจ้าซอมบี้อะไล่ตามพี่ดีไม่ทันเลย เราใกล้จะหนีซอมบี้ได้แล้วแหละ
ใช่
มามีเห็นนะ
แล้ว แล้ว แล้วนายกับขุนเขาล่ะ
นายกับขุนเขาอะขี่เป็ดหนีซอมบี้แล้วอะ จริงพี่หมิงเหลือเรานี่แหละนู่นไงทางออกน่ะตรงสะพานนั้นน่ะเป็นทางออกให้เราอะหนีซอมบี้ได้แล้ว
โอ้ยพี่ดีไม่รอดแล้วก็วิ่งสิ
วิ่งสิพี่หมิง โอ้โห ดูสิทุกคน พี่ดีชิลมากเลยอะ โอ้โหเด็กๆตอนนี้
แต่ว่าตอนนี้แบตพี่เดียเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์คือเยอะมาก
ไม่เป็นไรพี่หมิง ตอนนี้อ่ะเราหนีซอมบี้ได้แล้วทุกคนเย้ตรงนี้เป็นประตูทางออกแล้วกลับบ้านเราแล้วถ้าอย่างนั้นคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีช่องโอ้นายช็อตช่องขุนเขามาแล้วครับแล้วก็ช่องอามิมีทีวีนะคะบุยบุยบุย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ
บายบุย บายบุย